นวะ ขอเรียกว่าหน้าหน่อยครับสามสามค่ะสวย โสดครับ เอฟ ซี สมุทรปราการ ไม่คนละอันอบตคือตำบลเทศบาลคือเทศบาลไง หุ่นเซ็กซี่ครับ ไม่สูงถ้าถ้าไม่สูงก็ ไม่เซ็กซี่หรอก ลองไม่สูงนี่ป่านนี้อ้วนเตี้ยเลย แต่โสดด้วยลืมบอก ชึดชึด ชึดชึด อุ้ยทำไมคนดูน้อยจังร้อยแปดสิบเอ็ดคนเอง สูงมากค่ะโสดมากตั้งหาก ก็สวยแค่ขาเลยหน้าไม่สวยก็เลยไม่มีสามี <laughs> สวยครับ อะไรพี่ไข่ด้วย วันนี้ โสดด้วยพี่อย่าลืมพิมพ์ว่าโสดเดี๋ยวไม่มีใครมาจีบหนู คนที่ไหนลองทายซิหน้าแบบนี้คนที่ไหน อายุเท่าไหร่ครับสองนิดนิดค่ะ แค่ตัวใหญ่เฉยๆเลยดูอายุเยอะ แผนที่ข้างหลัง <laughs> กวนตีนกวนตีน สวัสดีครับน่ารักจังแผนที่ใช่ไหมคะ เหงาเนาะทุกคนเนาะ หนีไป เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะทุกคน ทำไมไม่ได้ของขวัญเลยอะไรเนี่ย โอ้โห อยากไปกินหอยทะเล เอา เอ้ยขอบคุณหัวใจรอแต่แอร์เดือนหน้าโอเค ประเทศไหนจันทบุรีค่ะ จะประเทศไหนได้อีก อุ้ยทำไมคนดูน้อยจังเลยอ่ะเขาไปไหนกันหมดหรือเขาพักเที่ยงกัน ตอนแรก ดูคนดูสิบคนเองเขานอนพักเที่ยงครับเอออาจจะใช่ เดี๋ยวมาไลฟ์ตอนเย็นดีกว่าสี่โมงอ่ะสี่โมงครึ่ง ทำงานอะไร คะ ไม่บอกดีกว่าค่ะขออนุญาตไม่เปิดพื้นที่ทำงานนะคะ คนดูน้อยอ่ะ เจอหน้าคนสวยไม่ไม่สวยค่ะ ก็พี่ไม่ทักชวนไปเที่ยวอ่ะถ้าชวนไปเที่ยวก็ไป ไม่ได้หายไปไหนหรอก อากาศหนาวด้วยเดือนหน้าแหละพอดีแหละไปกินย่างดีกัน ฉัน อุ๊ย อุ๊ย ใจเย็นไม่ต้องเขินนะ เที่ยวไหนอะพี่ แล้วมืออยู่ให้สุด ทำไมเอาก็ไม่รู้จะไปไหนอะย่างดีอยู่ใกล้ที่ทำงานสุดแล้วเฮ้ยไม่ต้องวนเข้าบ้าน <laughs> ขี่กลับบ้านก็จอดนั่นเลย เออแต่ย่างดีเสียอย่างเดียวต้องชงเองอะขี้เกียจเหมือนกัน ทุกคนเดี๋ยวเที่ยงห้าสิบห้าไปแล้วนะอีกสี่นาที ฉันจะต้องไปทำงาน ตอนนี้ได้ของขวัญน้อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบนึงช่วงสี่โมง สี่โมงครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกสี่โมงครึ่งเลิกงาน แต่ตอนนี้จะ จ้า
หลอกกันใช่ไหม เธอนั้นมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม
เพลงเศร้าเนาะ
ตกลงว่าเขา คนนั้นนั้นมาก่อนฉันใช่ไหม ต้องกลายเป็นชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ที่อยู่ส่วนไหน ในหัวใจเธอบอก
เมื่อเช้าคนดูยังสองสามสี่ร้อยอยู่เลยพอเที่ยงไม่มีคนเลยงง
คนหนึ่งอยากถามสักนิด ว่าเธอนั้นคิด
จริงจังกับฉัน
แค่ไหนหรือเธอ หรือว่าแค่เพ้อชั่วครั้ง ชั่วคราวผ่านไป ห่วงกันบ้างไหม ฉันรักเธอโดยไม่รู้ร้องได้ ต้องกลายเป็นชู้
ไม่รู้ตัวเลย
ไป
อะไรอ่ะ
ง่ายๆตัวก็ห่างไกลไปไปก็ว่างเปลี่ยว ขอเพียงแค่รักสักนิดชีวิต ฉันยอมตกเอวไม่ตั้งใจ
ไปแล้วนะ ทุกคน